โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับอังokนะคะ ที่เพจฟอร์ดแต่งหล่ออังokจัดให้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะอังอยู่กับรถ Wildtrak ค่ะ Next Gen Wildtrak นั่นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อค่ะ แล้วก็เป็น หก เกียร์นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นรถของพี่สุบินนั่นเองนะคะ ก็จะส่งมอบพรุ่งนี้แล้วนะคะ แต่งอะไรกันบ้างเนี่ยอังพาไปดูแต่ละจุดเลยนะคะ เริ่มที่กระจังหน้าเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า ฟอร์ดค่ะ Raptor v หก นั่นเองนะคะ ก็ทำเป็นโทนสีดำค่ะ ตามที่พี่สุบินเลือกนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดครอบไฟยังใส่ให้เรียบร้อยนะคะ มีคำว่า Ranger นะคะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของ Wildtrak เนี่ยในช่วง กันชนด้านล่างเนี่ยเขาจะเป็น two-tone สองสีค่ะนะคะเขาก็จะเป็นสีกาไฟนะคะ แล้วก็เป็นสีบรอนซ์นั่นเองนะคะ ตัดกันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟนะคะ ตัดหมอกนะคะ อัจฉริยะค่ะ ก็เป็นไฟ แอล อี ดี นั่นเองนะคะ ด้านล่างของ Wildtrak นะคะ ก็จะมี ที่ลากจูงด้วยนะคะ เชื่อมต่อกับคัสซีเลย จะบอกว่าใช้งานได้ดีมากๆนะคะ เพราะว่าทำมาจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เดี๋ยวอังพาไปดูค่ะ ที่สุบินนะคะไม่ได้เปลี่ยนซุ้มล้อนะคะ เป็นซุ้มล้อมาจากโรงงานค่ะนะคะ ขนาด สาม นิ้วนั่นเองเป็นลายเรียบค่ะ คันนี้ไม่ได้ยกนะคะ เป็นความสูงปกติค่ะ ล้อนะคะก็เปลี่ยนใหม่ค่ะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นล้อลายยอดฮิตเลยค่ะ เป็นสีดำล้วนนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ค่ะ หล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของครอบด้านข้างนะคะ ก็เป็นคำว่าเทอร์โบนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ สี เขาเรียกว่ากระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีกาไฟค่ะ มีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมนะคะ กันสาดใส่ให้เรียบร้อยค่ะ ราวหลังคานะคะ มีมาอยู่แล้วจากโรงงานค่ะ แข็งแรงแล้วก็รับน้ำหนักได้ถึง สามร้อยห้าสิบ เลยนะคะ กิโลนะคะ ในส่วนของเบ้ารองมือจับอังใส่ให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเอาออกให้นะคะ เหลือล้างขัดเคลือบนั่นเองนะคะ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวอังล้างให้พี่สุบินค่ะ ในส่วนของบันไดข้างนะคะ มาจากโรงงานเลย กันลื่นได้ดีมากๆค่ะ ด้านหลังนะคะ อังจะบอกว่านะคะ ในตัวใหม่เนี่ยโช้คนะคะเขาเปลี่ยนมาใหม่นะคะ ก็คือทำให้เขาเรียกว่า ทำออกมานอกนอกคัสซีเนาะมันทำให้กว้างขึ้น แล้วก็เกาะติดถนนได้ดี แล้วก็ในส่วนของกระบะท้ายนะคะ ก็กว้างขึ้นบรรทุกได้เยอะขึ้นนั่นเองค่ะ ในเรื่องของ roll bar นะคะ ก็เป็นสีกาไฟค่ะ เพิ่มนะคะที่ ที่จับจับได้ผูกมัดของได้นะคะ สะดวกสบายมากๆค่ะ อันนี้เพิ่มมาใหม่ดีไซน์ใหม่นั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะใส่ชุดครอบไฟค่ะนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เป็นไฟเดิมมาจากโรงงาน แต่ใส่ชุดครอบไฟให้พี่สุบินนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่ค่ะสัญลักษณ์ของ Wildtrak นะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ฝาท้ายกระบะแบบใหม่นะคะ ก็จะเป็นปั๊มเข้าไปเลยนะคะคำว่า Ranger นั่นเองค่ะ ในส่วนของ Wildtrak เขามีกล้องมองหลังอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เลย บันไดนะคะก็จะเป็นบันไดแบบใหม่ค่ะ กันลื่นได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ ด้านหลังอังลืมไปเลยนะคะ ว่าตรงนี้เขาทำมาใหม่ค่ะ นี่เลย ตรงนี้นะคะเป็นที่เหยียบก็คือสะดวกสบายมากขึ้น ตรงที่ว่าเราสามารถเหยียบขึ้นไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเหยียบล้อ หรือว่าไม่ต้องไปเปิดท้ายนั่นเองค่ะ อันนี้ฟอร์ดทำมาให้ใหม่เลยนะคะ ตอบโจทย์มากๆ ในส่วนของด้านในค่ะ ด้านในนะคะก็เดินด้ายด้วยสีส้มค่ะนะคะ ก็เป็นเบาะอัตโนมัตินะคะเขาเรียกว่าเบาะอะไรนะ เบาะไฟฟ้าทั้งสองคู่หน้าเลยนะคะ ปรับได้ แปด ทิศทางนะคะ แล้วก็เดินด้ายด้วยสีส้ม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มี Cruise Control นะคะ แล้วก็มีสั่งคำสั่งเสียงด้วยภาษาไทยได้เลยนะคะ แล้วก็จอนะคะ ตรงหลังพวงมาลัยเป็นจอ แปด นิ้ว แอนิเมชันนั่นเองนะ กดให้ดู นะคะ แล้วก็คือเวลาเรากดโหมดการขับขี่นะคะ ก็จะมาขึ้นที่จอ แปด นิ้วนี่นะคะ แล้วก็เห็นได้ชัดมากขึ้นเพราะว่าจอขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Cruise Control อันนี้ก็เป็น Cruise Control อยู่แล้วนะคะ ระบบไฟอยู่ด้านนี้ค่ะ แอร์นะคะก็ช่องใหญ่ขึ้นแบบนี้เลยดีไซน์ใหม่นะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ จอนะคะเป็นจอ สิบสอง นิ้วค่ะ ในส่วนของ Wildtrak นะคะ เป็น Sync โฟร์ เอ นั่นเองนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ หก สปีด แท่นวางชาร์จนะคะ เป็นแบบ wireless ค่ะ วางได้เลยนะคะ แบบไร้สาย ถ้าใช้สายก็มีที่เสียบให้ค่ะ แล้วก็นี่เลย อันนี้นะคะเป็นแบบใหม่ เขาเรียกว่าเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ค่ะ อยู่ตรงนั้นเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ก็เป็นรถของพี่สุบินนั่นเอง แต่งออกมาหล่อ ก็คือเรียบหรูดูแพงแล้วนะคะ สีบรอนซ์นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดพี่ๆนะคะ สนใจอยากได้รถคันนี้นะคะ หรือว่าอยากได้ Next Gen เป็น Wildtrak เอ็กซ์ แอล ที หรือว่าทุกรุ่นของ Next Gen นะคะ อังรับจองแล้วนะคะ แล้วก็มีบางรุ่นที่มีพร้อมส่งมอบนะคะ บางรุ่นที่รับจองและส่งมอบตามคิวนั่นเองนะคะ ถ้าพี่ๆอยากได้นะคะ แต่งแบบนี้หรือว่าแต่งมากกว่านี้นะคะ ดูในเพจอังก็ได้นะคะ มีเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็อังรับจองนะคะ แล้วก็มีพร้อมส่งมอบอย่างที่บอกนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจออกรถนะคะ โทรหาอังได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ค่ะ อังokยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ